Three โชว์ตัวสวยๆเอ้ยชอ one three โชว์ body กันเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะได้ไปรำวงกันต่อแล้วค่ะ ส่วนหางกระพุ้งน้ำตามจังหวะรำวงโชว์กันละครับ อ้าว จะมาเฮ้จะเชิญอ้าวเฮ้เฮ้เฮ้จะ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 อ่ะเฮ้เฮ้เฮ้ ฮู้ ฮู้ จะเชิญจะจะจะอ่ะเฮ้เฮ้เฮ้ ชาดาดาดารำวงกันไปส่วนหางกระพุ้งน้ำและเดี๋ยวคราวนี้ขอปลายปากน้อยๆแตะไว้ที่ฝ่ามือแล้วก็พากันหมุนไปในรัศมีวงกลมไปด้วยกันกับฟลอร์เฟื่องฟ้า จะไปลีลาดโชว์กันละค่ะ ไปลีลาดสวยๆกันปลายปากแตะไว้ที่ฝ่ามือแล้วก็พริ้วกันไป
เป็นดังเพลงสวรรค์
ชาดาดีดาดีดาดีดาพริ้วสวยๆ
เทพบุตรนางฟ้าไทยโอบกอดกันพลิ้วไป
โอบกอดกันพริ้วไป
พลิ้วไปพร้อมกับเสียงเพลง สุขครานผ่านฟอ
เมื่อลีลาโชว์เรียบร้อยแล้วก็ส่งกลับบ้านแล้วค่ะ เอาละส่งกลับถึงบ้าน และช็อตเด็ดๆก็กำลังจะปรากฏเมื่อพวกเขารวมทีมเข้าด้วยกัน จังหวะแรกจะโผล่จังหวะสองดิ่งตัวลงไปและสามสปริงตัวบิดเนื้อบิดตัวกลางอากาศโชว์ มาด้วยกันตรงนี้ละครรับ กับชุดที่เนียบและเฉียบ กับชุดที่สวยและสง่างาม จีดีดีจีดีจีดี รวมทีมแล้วก็ tag team เข้าด้วยกัน จีดีดีกับชุดนี้พร้อมกันแล้วใน Speeding Show สวยงามค่ะผลงานการบิดเนื้อบิดตัวกลาง